สวัสดีค่ะเจอกันไปโมยแล้วนะคะก็วันนี้นะคะมีเพื่อนๆมาด้วยนะคะน้องไปต่อกับน้องโมวี่ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะโมวี่ค่ะ <c oughs> ก็หายไปนานใช่ไหมเพราะว่าโมไม่สบายนะคะก็ยังไม่ไยหายดีเลยวันนี้โมจะมาโค้ชเพลงเอ่อ I'm o u r นะคะ a m Your นะคะก็ลองฟังกันดูเนอะและหน้าที่กูให้ทำอะไรอะ่ะ <c oughs> หงหองก็ร้องด้วยก็ได้ <c oughs> นะโอเคค่ะ don't stop the blathering regan is Love up to my like me. Oh, my, not your friend, you stand, you're free. Look at your heart, and you'll love your joy, by love, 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 love. Listen to the music of the moment, keep it down, and sing. With <laughs> family. <laughs> don't